สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงทองสิริหนชัย อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนคลองเจริญราษฎร์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 วันนี้ดิฉันจะขอนำเสนอ การรณรงค์จัดการขยะของโรงเรียนคลองเจริญราษฎร์ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีจ้านักเรียนทุกคน วันนี้โรงเรียนของเราจะมีแขกมาเยี่ยมชมโครงการ KJR g o g a b e ครูต้องการอาสาสมัคร 3 คนนะจ๊ะ ที่จะมาช่วยอธิบายให้ความรู้ถึงกิจกรรมต่างๆ ของพวกเราที่ทำกัน ใครมีไอเดียนำเสนอบ้างไหมจ๊ะ หนูค่ะ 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 หนูขอ อ๋อโอเคจ้ะนักเรียนครูจะแบ่งหัวข้อให้กับตัวแทนทั้ง 3 คนดังนี้ค่ะ มาโอ หัวข้อกิจกรรมลดภาระขยะ และมาออย หัวข้อกิจกรรมแยกขยะ ส่วนมาแอว หัวข้อกิจกรรมนำไปทำ EM ถ้าอย่างนั้นครูจะให้นักเรียนไปศึกษากิจกรรมที่ได้รับมอบหมายกันนะจ๊ะ กิจกรรมแยกขยะ ซึ่งมีการดำเนินงานดังนี้ 1. ให้นักเรียนที่ได้รับผิดชอบทำการแยกขยะแต่ละประเภท ซึ่งจะมีการนัดรับขยะทุกวันพุธ 2. มีการชั่งน้ำหนักและจดบันทึก 3. ทุกๆวันที่ 1 และ 15 จะมีรถรับซื้อของเก่า เข้ามารับซื้อขายขยะที่แยกประเภทไว้แล้ว กิจกรรมลดภาระขยะ ซึ่งมีการดำเนินงานดังนี้ค่ะ 1. ประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนและผู้ปกครองทราบถึงโครงการ 2. ได้มีการทอดผ้าป่าขยะในวันที่ 18 มิถุนายน 2561 3. รณรงค์ให้นักเรียนใช้แก้วจานส่วนตัวแทนแก้วพลาสติก
3
ส่วนกิจกรรมสุดท้ายคือกิจกรรมนำขยะไปทำ EM กิจกรรมนำขยะไปทำ EM มีการดำเนินงานดังนี้ 1. ครูและนักเรียนทุกคนช่วยกันเก็บรวบรวมเศษอาหารที่เหลือในแต่ละวัน 2. ให้นักเรียนทำการหมัก EM ตามขั้นตอนที่ได้รับการอบรมไปแล้ว 3. นักเรียนนำน้ำ EM ที่ได้มาฉีดรดน้ำต้นไม้บริเวณโรงเรียน อีกส่วนทำเป็น EM เบลใส่ในคลองเพื่อกำจัดน้ำเสีย จากการอธิบายกิจกรรมของโครงการ KJR Go Garbage ครูคิดว่านักเรียนสามารถนำขั้นตอนของแต่ละกิจกรรม ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะจ๊ะ